Cat Quest แมวน้อยผจญภัย3มาส่งจดหมาย ให้กับ โบอาหมูป่าสุภาพบุรุษ ต่อ <laughs> ทำ quest ส่งจดหมายให้จบ มา แป๊บ มาส่งจดหมายครับ เจอกันอีกแล้วนะโบอา อ๋อบริการของไปรษณีย์ห้องสินะ ยอดเยี่ยม เจ้ามีจดหมายด้วยหรือเปล่า อ่ะ เจ้ามอบจดหมายให้กับโบอา <laughs> เยี่ยมจริงๆทีนี้เกมก็เปลี่ยนแล้วสิ นี่เป็นข้อความห้วนๆที่บอกว่า ไปปีนเขา หยาบคายจังเลยนะ ถ้าถามข้านะ แล้วยังไงต่อ <laughs> เราสามารถส่งจดหมายข้อความห้วนๆแบบนั้นกลับไปได้ นั่นแหละแต่ แบบนั้นกลับไปได้นั่นแหละแต่ว่า ไม่แหละสุดท้ายก็เป็นส่วนหนึ่ง ในการแก้แค้นไม่มีวัน ที่จะสิ้นสุดยังไงล่ะ ข้าต้องเป็นหมูตัวใหญ่และทำเรื่องราวงี่เง่านี้ให้สิ้นสุดลง จดหมายสำหรับห้อง ผู้รับไปรษณีย์ห้องอ๋อ กลับไปจุดเริ่มต้น นี่คือครั้งสุดท้ายแล้วข้าสัญญา และนี่คือค่าตอบแทนสำหรับเวลาที่เจ้าเสียไป เปิดเก็บครับ จริงๆกว่าผมจะ <laughs> วนกลับมาทำ quest ได้ดิผมก็ไปมาหลายที่เหมือนกันนะ <laughs> ผมกลับมาแล้วลุง โอ้เหมียวใช้เวลาสักพักหนึ่งแต่กลับมาแล้ว เจ้ามอบจดหมายให้กับไปรษณีย์ห้อง จดหมายของข้าหรือเหมียว โอ้ นี่คือข้อความจากบรรดาลูกค้าคนสำคัญของเรา ขอบคุณที่นำพาความสุขมาให้ ดาวทะเลทั้งสองตัวนี้ ขอบคุณที่ช่วยยุติสงครามเลือดที่ยาวนานกว่า ศตวรรษ ขอบคุณที่ทำหน้าที่เป็นไปรษณีย์ห้องให้พวกเรา ข้ามีความสุขเหลือเกิน ห้อง หยุดกระดิกหางไม่ได้เลย ขอบคุณที่ทำให้ความฝันของข้าเป็นจริง ที่ข้าต้องการก็แค่พาให้ทุกคนเข้าใกล้กันมากขึ้นอีกนิด ข้าเชื่อว่าตราบใดที่เราสามารถสื่อสารกันได้เราก็สามารถทำสำเร็จได้ทุกเรื่อง อ๋อปลดล็อกแล้วได้กล่องแล้วสินะ และสำหรับ การทำให้ความฝันของข้ากลายเป็นจริงขึ้นมาได้ ข้าจะมอบไอเทมที่มีค่าที่สุดของข้าให้กับเจ้า ห้อง อะไรเหรอ ของดีหรือเปล่า เดี๋ยวนะ มันเกินไปกฎของโจรสลัดบอกไว้ว่า ช่างสิห้องถือซะว่าวันนี้เจ้าหยุดเป็นโจรสลัดสักหนึ่งวันโอเคไหมห้อง เหมียวได้เป็นลูกค้า number one ของบริษัท ไปรษณีย์ห้องนะ โอ้โหข้าไม่เคยเป็น number one เลยสักครั้ง และเหมียวทั้งสองจะเป็น number one ของข้าตลอดไป แต่อย่าลืมนะว่าการสื่อสารเชื่อมโยงโลกเข้าด้วยกัน เปิดสิ โอ้โหทำไมเป็นจดหมายกัน เกาะลำดับที่1เลเวล16เกาะ ที่ส่งมอบเป็นลำดับที่1เหมาะกับผู้รับคนสุดท้ายอย่างเจ้า โอ้โหกระแทกเข้าไป สำเร็จ quest แล้ว ตัดจบกัน